มาแล้วนะครับ ขบวนรถตู้หน้ายาวนะครับผมปี 2019 นะครับ และก็ปี 2020 เนาะ หมวดฮอนกฮูกคอนกฮูก แล้วก็ 1นหนูกอไก่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ และก็เกียร์ manual นะฮะหลักๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ manual ซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม ค่าตัวของเขาเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณเริ่มต้น 799,000 บาทนะครับผม เลขไมล์เฉลี่ยกันไปครับ น้อยสุดอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับ 10,000 ขึ้นไปนะครับ ถึงหลักแสนโลนะครับผม รถพวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ จาก หมดสัญญาเช่านะครับ เป็นรถมือเดียวประวัติเช็คศูนย์นะครับผม มีทั้งสีขาวและสีบรอนซ์นะ เบาะมีเบาะ3แถวเบาะหนัง3แถว หรือ standard โรงงานที่มันเป็นเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่4แถวนะครับ มีหมดเลยนะครับผม แล้วแต่ลูกค้ามาเลือกได้เลยจะซื้อสดก็ได้ จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ รถทุกคันของเรามีเล่ม ชัดเจนเนาะอ่ะใครสนใจ say hi ทักทายมาได้เลยนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ